เปล่าก็ได้ครับ
โอ้อันนี้ไผ่มาเยี่ยมอย่างนี้นี่จิต
โอ้ปั้นไหนมุ
หึ อันนั้นเมียน่ะนอนน่ะ โอ้หมูเหรอ เหล้าแดง เหล้าเถื่อนเบียร์ ก็แล้วไอ้ยำตีเข้าข้างบนน่ะ โอ้ ที่ไหนมั้งพอไปตั้งดอยสังโง่บ่หันเก้าซักเป็นละเป็นลึง มาทั้งเพศก่อนนี่เหรอ สวนเป้า บนสวนทุเรนนี่เจ้าของนะ
อืม
สำเริง
จัดคือนักไอ้น้อย
โดนซิ่ง
อืมสำเร็จโดนสิ่ง
เสร็จแล้ว เซาะเนี่ยเท่านี้
เออไอ้เนอะจะมาก็มาเนอะ
อืม
จ้าก็ไม่ได้กินนะไม่ได้หาไก่อะเออเป็นโหนหาไก่อยู่ตั้งใต้บนได้หาไก่อย่างนั้นเออ
อืม มัน มันได้อย่างมันไปส่งเหรอส่งคนงานมันอยู่
อืม
บ้านสนอม
ไปเต็มสเล่งแก
อืม
แล้วเขาเนี่ย บอกสนอมต้อยว่ากับตันอยู่นะนี่นะ
สนอมหน้าหันแล้วหน้าโต๊ะอยู่ที่ไหนอยู่บ้านมันนะกำแหลมอ่ะ
เนี่ย
อืม
นึกออกหรือยังหึเซาะ ขันอุนักเบยตัวอีกันเนอะ เดี๋ยวรอให้เจ้าตีไปกินอิ่มก่อน
เป็นเรื่องกันเลยนะ
พี่ไหน
ทำ